พูดแล้วมันจะดูไม่ดีแต่มันคือความจริงนะคะทุกคน โฮ้ยแก3 รอบไม่ผ่านอาจารย์รู้ยังทุกอย่างนั้นล้วนขึ้นอยู่กับดวงเย้เพื่อนเนี่ยจริงๆเรารู้สึกว่าต้องเตรียมใจไว้ก่อนนะว่าที่เนี่ยสิ่งสำคัญของการอยู่ที่นี่ให้การเรียนนั้นได้เกรดดีก็คือว่าโควิด -19 โควิดอีโควิดสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PROUD.PASTELOVER นะคะ วันนี้นะคะทางเราจะมาในคอนเทนต์ที่ชื่อว่าอยู่ม.1 สาธิตปทุมวันเป็นยังไงบ้าง ก็คือเราอยู่ม.1 ปทุมวันแล้วก็ตอนนี้จบแล้วจบม.1 แล้วกำลังขึ้นม.2 แล้วก็อยากทำคลิปแบบเฮ้ยมารีวิวว่าเป็นยังไงบ้างนะคะตื่นเต้นนะเนี่ยเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบเสี่ยงเหมือนกันคลิปนี้ออกไปก็จะโดนครูด่ามาโดนเพื่อนแบบอะไรยังไงมาก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะทุกคนซึ่งเราจะแบ่งเป็น2 part เป็น part ของการสอบเข้าแล้วก็ part ของการ อะไรอะการอยู่ก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะเป็นยังไงเนาะซึ่งเราขอพูดในเบื้องต้นก่อนข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะก็คือแบบแรกเนี่ยเป็นเด็กที่สอบเข้าเองแบบที่2จะเป็นเด็กประสานมิตรที่มาจากประสานมิตรช่วงเนื้อหาของการสอบเข้าเราจะไม่ได้รู้เยอะมากเพราะว่าเอาจริงก็ไม่ได้อ่านแหละ <laughs> เพราะตอนแรกไม่ได้อยากเข้า คำถามแรกก็คือควรจะเริ่มติวตั้งแต่เมื่อไหร่คือเอาง่ายๆค่ะทุกคนบอกก่อนว่าที่เนี่ยจะสอบเข้าจะสอบติดได้ต้องติวแน่นอนต้องติวแบบสถาบันแบบเฉพาะสถาบันที่ครูจากปทุมวันไปสอนเรารู้สึกอันนั้นเป็นหนทางที่ทำให้สอบติดได้มากที่สุดละค่ะทุกคนซึ่งเรารู้สึกว่าชั้นที่เหมาะที่สุดของการเริ่มเข้าติวเนี่ยคือป .4 ถึงแม้มันจะดูเร็วนะแต่แบบเอาจริงๆมันต้องป .4 จริงๆอะป .5 ป .6 ถ้าหัวไม่ดีจริงก็เหนื่อยเหมือนกันอย่างเราเริ่มเข้าประมาณป .6 เทอม2เหนื่อยมากเพราะว่ามันยากมากอะอาจจะด้วยว่าพื้นฐานเราไม่แน่นอย่างหนึ่งก็คือนอกจากเริ่มเข้าติวตั้งแต่ป .4 แล้วพื้นฐานต้องแน่นด้วยนะคะทุกคนเพื่อให้ทุกอย่างมันจะแบบไม่เหนื่อยมากตอนที่เราใกล้ๆสอบอะค่ะนอกจากที่ติวกับครูแล้วเรียนพิเศษแล้วต้องไปหาพวกหาหนังสือหาโจทย์มาทำด้วยนะคะเพื่อให้เราแม่นมากขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนสอบเข้าเนี่ยอันนี้เราจะแบ่งเป็น2รอบคือเป็น pre-test แล้วก็สอบเข้า pre-test เนี่ยเราจะสอบวิทย์คณิตภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคมมามี5วิชาแล้วก็สอบจริงๆเนี่ยจะมีน่าจะหมด4ก็คือมีไทยคณิตวิทย์แล้วก็สังคมนะคะทุกคนปีเราจะมีสอบประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าปีอื่นจะเป็นยังไงนะคะถ้าพูดถึงเรื่องเนื้อหาของการสอบเข้าเนี่ยค่อนข้างจะ advance เรารู้สึกว่าน่าจะ advance กว่าที่เรียนที่โรงเรียนทั่วไปแบบป .6 อะ advance กว่าหลายระดับเหมือนกันนะเพราะเพื่อนเราเพื่อนสนิทเราคนที่เคยอยู่ในคลิปน้ำกัญชาเราอะเขาก็ทำเยอะเหมือนกันกว่าจะสอบติดได้นะคะก็คือเพื่อนเขาสอบเข้าเอกนะจ๊ะต่อมาใน part ของการที่อยู่ปทุมวันแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะอยู่ที่นี่เนี่ยเราเองเรารู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือดวงถ้าเราดวงดีอะทุกอย่างจะแบบผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ถ้าดวงอะไรไม่ดีก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะทุกคนซึ่งบอกกันเลยว่าเราค่อนข้างจะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคค่ะทุกคนเราจะแบ่งเป็น2 part ด้วยกันเป็น part ของสังคมสังคมในที่นี้ก็คือเพื่อนครูผู้ปกครองนะคะแล้วอีก part นึงเป็นของการเรียนว่าเรียนหนักไหมรับผิดชอบอะไรบ้างอะไรประมาณนี้โอเคค่ะ มาที่สังคมก่อนเคยดูหนังหรือเคยแบบได้ยินประสบการณ์ที่แบบไม่มีเพื่อนไหมซึ่งเราอะเคยอยู่ประสบการณ์ประมาณนั้นแบบช่วงหนึ่งเลยนะคะทุกคนในความคิดเรารู้สึกว่าไม่มีโรงเรียนไหนดีที่สุดหรือไม่มีโรงเรียนไหนแย่ที่สุดอยู่แล้วนะคะ คำคมก็มาเอ้ย <laughs> สังคมเนี่ยเราจะเริ่มจากครูก่อนครูเนี่ยบอกเลยว่าที่ค่อนข้างโอเคอยู่เลเวลที่โอเคเลยนะคะทุกคนคือแล้วมันจะโอเคมากๆถ้าเราไม่ทำตัวให้เขาไม่โอเคอะถ้าเราแต่งตัวถูกกฎระเบียบมันส่งตรงเวลามีความรับผิดชอบครูจะรักเรามากๆทุกคนแน่นอนค่ะแต่ว่าครูโรงเรียนนี้จะมีหลายโหมดนะหมายถึงว่าโหมดที่แบบจริงจังสอนหนังสือตั้งใจเรียนสอนหนังสือตั้งใจเรียนก็มีโหมดแบบเป็น feel แบบเล่นๆกับนักเรียนก็มีเหมือนกันเราจะมีโหมดวิชาหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นน้อยๆหน่อยเพราะว่าเนื้อหาเยอะมากๆก็คือวิชาคณิตศาสตร์ค่ะก่อนจบวิดีโอเราจะบอกด้วยนะคะว่าวิชาของม.1 วิชาไหนยากเราก็ต้องทำการบ้านดีๆแต่จริงๆเราว่าโอเคหรือไม่โอเคอยู่ที่แต่ละคนด้วยสำหรับเราค่อนข้างโอเคนะต่อมาเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญมากๆของการอยู่ปทุมวันค่ะทุกคนถ้าเราไม่มีเพื่อนเราจะเหนื่อยมากเพื่อนเนี่ยเอาจริงๆเรารู้สึกว่าต้องเตรียมใจไว้ก่อนนะว่าที่เนี่ยเพื่อนต่างๆจะเป็นแนวเด็กเรียนทั้งส่วนแต่ถามว่ามีพวกที่เรียนไม่เก่งไหมมันก็มีค่ะทุกคนมันมีคลาๆกันไปแต่ว่าตั้งใจเรียนจะเยอะมากๆเลยเราก็แนะนำว่าทำตัวให้แบบว่าไม่เป็นภาระและทำตัวให้แบบไม่แย่เราจะได้อยู่ได้แบบง่ายๆเพราะถ้าทำตัวแบบเกเรมากอะเอาจริงๆในหมู่ผู้หญิงอะหายากแต่ถ้าเพื่อนผู้ชายเราว่าค่อนข้างโอเคหลายๆคนนะหมายถึงว่าไม่ต้องเรียนเก่งมากก็โอเคแต่ถ้าเป็นผู้หญิงแบบผู้หญิงอะจะเจอปัญหาที่ว่าเรียนไม่เก่งต่างๆค่อนข้างเยอะพูดได้เต็มปากเพราะเราก็โดนมาค่ะแต่บอกว่าเราก็มีเพื่อนสนิทนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีเพื่อนนะเธอผู้ปกครองเนี่ยบอกตรงว่าผู้ปกครองที่นี่ค่อนข้างจะแบบถ้าโชคดีเจอเพื่อนที่แบบผู้ปกครองไม่เข้ามายุ่งค่อนข้างจะโชคดีไปนะคะเราจะทำอะไรผู้ปกครองจะแอบส่องเราอยู่ตลอดเวลาก็ต้องทำตัวให้ดีนะหรือเรียกว่าการสร้างภาพนั่นเอง <laughs> จริงๆพูดแล้วมันจะดูไม่ดีแต่มันคือความจริงนะคะทุกคน การเรียนนะคะถามว่าเรียนหนักไหมเรียนหนักเรียนหนักมากการบ้านเยอะแต่จริงๆป้าเรารู้สึกว่าถ้าคุณเป็นคนขยันนะเฮ้ยมันจะไม่หนักแต่ถ้าขี้เกียจอะโหเหนื่อยและหนักและหนักแบบอ๋อตายเถอะค่ะฉันเถอะสิ่งสำคัญของการอยู่ที่นี่ให้การเรียนนั้นได้เกรดดีก็คือความรับผิดชอบและความขยันมันมาคู่กันแหละเกรดรู้สึกว่าที่นี่ไม่ได้ให้ง่ายนะให้ค่อนข้างจะแบบเหนียวเหนียวนิดๆเอาเรามาสรุปโดยรวมก่อนนะคะทุกคนเพื่อนสิ่งที่เราเจอมาอาจจะไม่ได้ดีมากๆขนาดนั้นแต่ว่าก็ถือเลเวลที่ค่อนข้างโอเคค่ะส่วนการเรียนขยันและรับผิดชอบทุกอย่างจะดีซึ่งทุกอย่างนั้นล้วนขึ้นอยู่กับดวงเย้ ประมาณนะคะเราจะมาบอกเป็น trick เล็กๆน้อยๆวิชาที่ยากๆของม.1 นะคะก็คือเลขวิทย์สังคมเป็นวิชาที่อาจจะยากๆหน่อยถ้าใครไม่เก่งสามวิชานี้ก็ต้องเตรียมมาอย่างเราอะเราเคยสอบซ่อมแบบบางหัวข้ออะเฮ้ยแก3รอบไม่ผ่านอาจจะรู้ยังเราจะไม่เก่งได้แหละ ของปีนี้มันโดนออนไลน์เยอะทำให้มันก็จะเหนื่อยกว่าไปโรงเรียนออนไลน์เหนื่อยกว่าเยอะมากๆเพราะจะมีพวกรายงานพวกงานรวมต่างๆที่เหมือนถ้าเราแบ่งงานไม่ดีเราก็จะนั่งทำคนเดียวเว้ยเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือการอยู่ที่นี่อย่างสบายเราไม่เหนื่อยมากสิ่งหนึ่งที่มาคู่กันก็คือการเรียนพิเศษค่ะทุกคนสรุปง่ายๆว่าถ้าใครอยากมาที่อยู่โรงเรียนนี้ก็มาได้ค่ะถ้าเป็นแนวแบบชอบการเรียนเป็นแนวอยากเป็นหมอเป็นเรียนวิศวะอยากเรียนแบบแพทย์อะไรเงี้ยเอาจริงๆที่เนี่ยกิจกรรมก็เยอะนะแต่ว่าจะน้อยกว่าการเรียนนิดนึงนิดนึงนิดนึงแต่อย่างปีเราเรามีกิจกรรมค่อนข้างน้อยเพราะว่าโควิด -19 โควิดอีโควิด เป็นไรอะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เหนื่อยมากแล้ว ถ่ายมา5 รอบแล้วอะโอ๊ยเหนื่อย